อันนี้ของแถมจัดไป
You don't need to do that.
ไม่เธอไม่จำเป็นขนาดนั้นเงียบไปเลยนะ
Oh, shut up. So when'd you leave Jackson?
แล้วนายก็ออกจากแจ็คสันมาตอน ไหน
Day after you,
หลัง จากพบเธอ 1วันแต่หิมะดันตกหนักตอน
there was bad snow when I crossed into Oregon.
ที่ข้ามมา
I've been doing 18-hour stretches now
ฉันต้องเดินทางไป 18 ชั่วโมงตลอด2อาทิตย์เลยนะ เหรอ อย่ามาโม้หน่อยเลย เอลี่เซ็งไหมฮะ
Pretended to be asleep. Can't I just get her a gift and be done with it?
โหกว่าจะผ่าน ตายยับยับเลย
Ellie.
Huh?
หืม
Are you with me?
เป็นอะไรไหมเนี่ย
Yeah.
ไม่
Yeah, I'm good.
ไม่หนูไม่เป็นไร โอเค
Anyway,
2 ปีที่แล้ว
this sinus treatment.
สงคราม ประสาทนี่นะ
Man, I mean, I get my own birthday if she didn't remind me when it was.
ให้ตาย เถอะวันเกิดตัวเอง ฉันคงลืมเลย ถ้าหล่อนไม่เตือน
You should just apologize to her.
คุณควรไปขอโทษเธอซะนะ
I just said...
ฉันเพิ่งพูดว่า โอเค
Okay, what's going on?
เกิดอะไรขึ้น
Nothing.
เปล่านี่
Why?
ทำไมล่ะ
I can tell when you're off.
ฉันดูออกนะว่าเวลาเธอมีอะไรในใจ
<sighs> Just got some stuff on my mind.
กำลังคิดเรื่องบางเรื่องนะ
You let me know if you want to talk about it.
ถ้าอยากคุยก็บอกนะ
Okay.
โอเค โอเค ตัด part แค่นี้แหละครับ สำหรับวันนี้
Got stragglers.
สวัสดีครับ โอ้โห พอไอ้นี่ กูก็
How many?
มึงพากอีกแล้ว
Just a handful.
ไม่กี่ตัวนะ จะได้จบไหมวะไอ้เหี้ย <laughs> เบื่อแล้วเนี่ย เบื่อ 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 อ้าว ไปทำอย่างนั้นอีกทอม เออ แล้วแต่ทอมเลย สนุกไหม
You want to give it a whirl?
อยากลองสักหน่อยไหม มา ลองสักทีก่อนปิดคลิป
Are you sure?
แน่ใจ นะ
I'm feeling generous.
แค่อยากมีน้ำใจบ้างนะ ถ้ายาววันนี้ final นี้คงอดนะเนี่ย
See that sign there? Red one? Try hitting that. Good way to draw them out of wherever they're hiding.
แล้วยิงอะไรอ่ะ ป้ายอ่ะ คุณให้หนูยิงอะไรนะ
Get that road in your sights. Try hitting that sign. There you go.
<laughs> ชิบหายยิงไงวะ
The sign's attracting them.
โคตรยาก เลย
Well, we are on patrol. Let's clear them out.
มันเล็งยากว่ะ
Shit.
แม่งก็จะโดนไอ้เหี้ย
There you go. I see a few more.
เอาลืมเล็ง
Just take your time.
Gotcha. I like this thing.
Two left.
ยากนะเนี่ย ทำเป็นเล่นเลย
That's all of them.
แค่นี้ก็หมดแล้ว
Usually more over this way if you want to keep shooting.
ทางนี้มักจะมีอีกนะ ถ้าเธอยังอยากยิงอยู่
Okay.
โอเค ไหน พอแล้วตัดคลิป บ๊ายบาย